สวัสดีนะครับวันอังคารที่ 20 มีนาคมพบศิษยาภิบาลนะครับในอพยพบทที่ 14 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 30ซึ่งมีเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับอิสราเอลที่ข้ามทะเลแดง เพื่อจะเริ่มต้นเดินเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเข้าไปในแผ่นดินคานาอันนะครับถือว่า เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่การอัศจรรย์ที่พระเจ้าได้กระทำบางคนอาจจะเคยได้อ่านเคยได้ฟัง หรือแม้กระทั่งดูภาพยนตร์นะครับเกี่ยวข้องกับบัญญัติ10ประการมาแล้ว วันนี้เนี่ยให้เรามาดูสังเกตในข้อที่1นะครับผมตั้งชื่อหัวข้อวันนี้ว่าข้ามทะเลแดง ในข้อที่1พระเจ้าได้บัญชากับ โมเสสให้นำชนชาติอิสราเอลย้อนกลับไปตั้งค่าย นะครับก็คือ เดินย้อนกลับไปนั่นเองทำไม เหตุการณ์ทำไมพระเจ้ามีจุดประสงค์เช่นนั้นเพราะการเดินย้อนกลับไปนั้นทำให้ อิสราเอลเนี่ยเผชิญกับทางตันเพราะ เมื่อเดินมาข้างหน้าก็เป็นทะเลแดงที่ขวางกั้นอยู่ส่วนข้างหลังชาว อียิปต์เนี่ยก็ทำไมครับ ยกกองทัพมานะเพราะฉะนั้น อิสราเอลจึงอยู่ระหว่างกลางระหว่างทะเลกับอียิปต์ ไม่มีทางที่จะไป ให้เรามาดูในสถานการณ์เช่นนั้นนะครับ เรา มาเรียนรู้ ด้วยกันนะครับ3ข้อคิดด้วยกันข้อคิดประการที่1อิสราเอลกับอียิปต์ ข้อคิดประการที่2พระยาเวห์นะครับ กับโมเสสและอิสราเอลและประการที่3พูดถึงผลลัพธ์ที่ นะครับเกิดขึ้น ให้เรามาดูในข้อที่1ก่อนก็คืออิสราเอลกับอียิปต์ครับ เมื่ออิสราเอลเห็นหันหลังไป นะครับเขาตอบสนองอย่างไรบ้างใน 1.1 เขาหวาดกลัว 2 เขาบ่นตำหนิโมเสสซึ่งเป็นผู้นำ 3 นะครับเขาคิดที่จะกลับไปอียิปต์ นะครับชีวิตของพวกเรานะครับ คือเป็นคริสเตียนโดยเฉพาะเมื่อเราเริ่มต้นเดินกับพระเจ้าใหม่ๆเมื่อเราเผชิญกับปัญหาอุปสรรคเรามักจะกลัว นะครับแล้วบางครั้งเราก็ตำหนิ นะครับผู้รับใช้ตำหนิผู้นำ หรือแม้กระทั่งคนที่เชิญชวนเรามาเชื่อในเป็นคริสเตียนแล้วหลายคนนะครับก็คิดกลับไป นะครับ ในชีวิตเดิมของเขา ทิ้งพระเจ้าไป ว่ากลับไปรับใช้ชาวอียิปต์ก็ดีกว่า นะอันนี้เป็นความคิดที่พวกเขาคิดนะครับ เพราะฉะนั้น ให้เรามาดูนะครับใน 1.2 โมเสสในฐานะที่เป็นผู้นำ นะเมื่อเราเผชิญกับ ลูกแกะหรือสมาชิกนะครับโมเสสพูดคำหนึ่งคือคำว่าอย่ากลัว คำว่าอย่ากลัวเนี่ยเป็นข้อความที่บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์นั้นมาก และบ่อยครั้งทีเดียว นะที่พระเจ้าจะหนุนใจพวกเราเมื่อเราตกอยู่ในสถานการณ์ ที่ คับขันเข้าได้เข้าเข็นไม่มีทางออกหรือทางตันในชีวิต เราไม่ต้องกลัว นะครับความไม่กลัวเป็นการแสดงออกถึงความเชื่อวางใจ ยืนนิ่งอยู่ แล้วโมเสสก็พูดว่าคอยดูความรอดจากพระยาเวห์และ จงสงบอยู่ การที่ตื่นตระหนกตกใจนะครับ ก็ส่งผลทำให้ทางด้านร้ายทางด้านลบนั้นกับพวกเรา เพราะฉะนั้นโมเสสกำลังบอก คนชาติอิสราเอลและพวกเราทุกคนเมื่อเราเผชิญกับปัญหาอุปสรรค นะครับที่บีบคั้นทั้งข้างหน้าข้างหลังและจนตรอกนั้นเรา สิ่งที่เราควรจะทำนั้นก็คือเราต้องไม่กลัวสองเราต้องเชื่อวางใจ คอยดูนะครับความรอดการช่วยเหลือการช่วยกู้เนี่ยที่มาจากพระเจ้า นะครับ นั่นเป็นข้อคิดประการที่1ข้อคิดประการที่2ครับพระยาเวห์กับโมเสสและอิสราเอล พระเจ้าได้ทรงกระทำการ นะครับโดย ใน 2.1 นะครับทรงบัญชา 2.2 ทรงแทรกแซงและ 2.3 นะครับทรงช่วยกู้ ให้เรามาดูนะครับทรง บัญชายังไงข้อที่ 15 ถึงข้อที่ 16 ทรงบัญชากับโมเสสนะครับว่าให้ทำไมครับเดินหน้า แล้วทำการทำไมครับแยกทะเล นะครับเพราะฉะนั้น พระเจ้าต้องการให้เรา ไม่ใช่ถอยหลังครับชีวิตคริสเตียนของเรา ไม่ใช่กลับไปหานายเดิมชีวิตเดิมพระองค์ต้องการให้เราเดินไป ข้างหน้า แล้วทำไมครับ พระเจ้าจะช่วยทำการมหัศจรรย์เปิดช่องเปิดทาง นะครับ แล้วก็ให้กับพวกเรานะครับ ใน 2.2 ครับ พระเจ้าทรงแทรกแซงผมใช้คำว่า ตั้งแต่ ข้อแรกๆแล้วพระเจ้านำ อิสราเอลโดยใช้เสาเมฆและเสาไฟ นะในบทที่ 13 จะอยู่ข้างหน้าพวกเขา แต่ว่าพระคัมภีร์พูดในที่นี้ในข้อที่ 20 เสาเมฆที่อยู่ข้างหน้านั้น ทำไมกลับเคลื่อนเปลี่ยนมาอยู่ระหว่างกลาง ระหว่างนะครับพลโยธาของอียิปต์ กับพลโยธาของอิสราเอล พระเจ้ามาแทรกแซง มา ขัดขวางนะครับไม่ให้ ชนทหารอียิปต์เข้ามาที่จะโจมตีทำร้ายอิสราเอล นะหรือจะใช้คำว่าพระเจ้านั้นทรงแทรกแซง ในขณะที่เรากำลังจนตรอก ทางทั้งข้างหน้าข้างหลัง หมดหนทางพระองค์จะเข้ามา เพื่อที่จะช่วยเรา นะครับ แล้วก็ ปกป้องพวกเราไว้แล้วพระคัมภีร์บอกว่าในตลอดคืนนั้นนะครับ ทำไมครับ ทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้เข้าใกล้กัน นะอียิปต์ก็ไม่กล้าเข้ามาทำร้ายอิสราเอลกองทัพเพราะ ทำไมครับพระเจ้าอยู่ เมฆความมืดนั้นอยู่ระหว่างพวกเขาทั้งสอง และเมื่อพระเจ้าสั่งนั้นโมเสสก็เชื่อฟังเราได้เห็น ผู้นำนะครับสำคัญมาก ที่ในการตอบสนองเมื่อพระเจ้าบอกเมื่อพระเจ้าตรัส เพื่อที่จะช่วยเหลือนำลูกแกะนำคริสตจักร ผู้นำนั้นจะต้อง สามารถว่องไว ติดต่อสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้าเพื่อที่จะรับรู้พระบัญชาคำสั่ง คำสอนคำบอกคำตรัสจากพระองค์ 2.3 ครับทรงช่วยกู้ครับ หลังจากที่โมเสสทำสิ่งที่พระเจ้าบอกเราต้องหน้าที่ของเราคือเราต้องเชื่อฟังพระเจ้าบอกให้โมเสสยกไม้เท้าขึ้นแล้วโมเสสก็ทำแล้วหลังจากนั้นพระเจ้าก็เป็นหน้าที่ของพระองค์คือพระองค์ก็แยกทะเล ไม่เพียงแต่แยกทะเลนะครับ น้ำถูกแยกจากกันตั้งกองขึ้นเป็นเนินสูง เป็นกำแพงแล้ว พระเจ้ายังหยุดรถรบนะครับล้อรถรบเนี่ยของทหารก็ฝืดวิ่งไปข้างหน้าไม่ได้หยุดอยู่ ใช่ไหมครับ ในกลางทะเล แล้วพระองค์ก็หยุดทหารด้วย ครับ เรารู้ได้ยังไงทหารนั้นเกิดโกลาหลสับสนโอลหม่าน แต่ลองคิดดูทั้งกองทัพอยู่ในทะเล นะใต้น้ำแล้วทำไมครับเกิด โกลาหล นะครับแล้วในที่สุดทั้งกองทัพก็ถูกทำลายลง นี่เป็นความยิ่งใหญ่ เป็นฝีพระหัตถ์ ของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงกระทำเพื่อชนชาติของพระองค์ และชีวิตของเราผลที่เกิดขึ้นมา อยู่ในข้อที่4ข้อที่17และข้อที่25นะต่ออียิปต์ นะพระเจ้าบอกว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นมานั้นเพื่อให้ อียิปต์เนี่ยหรือพระเจ้าจะได้รับเกียรติ นะคนอียิปต์การเหตุการณ์นี้จะถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าแล้วจะทำให้คนอียิปต์นั้นรู้จักทำไมครับ พระเจ้ามากขึ้น นี่สำหรับคนที่ไม่เป็นคริสเตียนนะไม่เชื่อ นะครับสิ่งที่พระเจ้าใช้อียิปต์ แล้วเพื่อที่จะให้ ช่วย ให้อิสราเอลได้เห็น ความยิ่งใหญ่ นะครับ สง่าราศีพระสิริของพระเจ้าแล้วอิสราเอลนั้นผล นั้นเขาเห็นการอัศจรรย์เขาก็เกรงกลัวพระยาเวห์ ไม่เพียงเท่านั้นเขายังเชื่อถือทำไมครับโมเสส แล้ว เชื่อถือพระเจ้ามากขึ้นความเชื่อมากขึ้น นะครับไม่เพียงแต่เราเชื่อพระเจ้าแต่เรายังเชื่อพระ ผู้นำด้วยอันนั้นเป็น ผลเมื่อเรา ได้เห็นถึงการทรงช่วยกู้ของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของพวกเรามีบทเรียนมากมายที่เราเองสามารถเรียนรู้ศึกษาอ่านไม่จำเป็นต้องเข้าใจหมดหรือรู้หมดนะครับ